僕が死んだら
おはようございます。おばあちゃん。
おはようございます。
ここはどこ？
ここはタイの。
うわ
おお。この人誰よ、この人。後ろの人。
後ろは、後ろは。
後ろにいる人誰？この女性。
りょうちゃん？
どなた？
ちゃちゃちゃ、女の人。
女の、ま、
女の人？
うん、誰？
あー、日本の、
日本の？
うん、ばあばの親友です。
Best friend。
親友。ฮะ
Best friend。
เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดที่ญี่ปุ่น
日本語話さない。
<laughs>
お母さん日本語話さないけど、この人。
ねえねえねえ、なんで
この人は、
あ、
ねえねえねえちねえねえ、こんなちょびっとだけ
うん。
話せるの、
喋れるよ。
タイ語。
タイ語しかできないよ。
タイ語、うん、タイ語は上手よ。
日本語ちょっとだちょっとだけできる。
あ、タイにいたの、タイの人なの？
いや、もう本当に
こんな、こん
そうじゃ。
これ誰わからないの、本当にわからないの。
歩こうぐらい。
うーんとね、名前はなんだ。
ファリダさんの、
うん。
え？この人ファリダさんの、
あ、ファリダさんのお母さん？
そう。
そうよ。
あ、また助けて、ちょっと待って。
あら、そうなの。
挟まった。
そうよ。
危ない。
<laughs> ก็เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะไปซาฟารีเวิลด์กันค่ะ จะพาบักเลียวไปดูซาฟารีเวิลด์เมืองไทย เดี๋ยวตามเราไปค่ะ
誰か助けて。
ขออนุญาตขับรถนะคะ
ねえ、バヨマエ。
เราก็มารอคิวซื้อบัตรนะคะ มาถึงซาฟารีเวิลด์แล้วก็มาซื้อบัตร บัตรคนไทยกับคนต่างชาติราคาต่างกันหนึ่งเท่าตัวเลยนะคะทุกท่าน ทำให้คนต่างชาติบางคนรู้สึกเสียใจ พอมาบอกว่าทำไมคนญี่ปุ่นแพง เพราะว่าที่ญี่ปุ่นส่วนมากแล้วคือต่างชาติกับคน ญี่ปุ่นก็คือแบบราคาเดียวกันอะไรเงี้ย ไม่มีแบบแยกต่างชาติแยกแบบคนญี่ปุ่นอะไรเงี้ย ได้บัตรแล้วเราก็จะไปที่โอเชียนพาร์คก่อนนะคะ มารีนพาร์ค โอเชียน おばあちゃん、江ノ島行こう。 <laughs> 江ノ島行こう。
これタイだからな。
はい。
สอง สาม
にさい
เข้ามาแล้ว จะไปดูโชว์ช้างก่อน
です。
<laughs> ชิมาอุมะ มาลาย เขามาบอกว่า ตะกี้เขาตรวจกระเป๋าใช่ไหม เขาห้ามเอาน้ำเข้ามา เขาบอกว่าทำไมเอาเข้ามาได้ล่ะ มันมีสองขวด พอตรวจเจอเขาบอกว่า เอาไปไปไป <chuckles> เขาบอกว่า เอ๊ะ ทำไมเอาเข้าได้ล่ะ เขาไม่ให้เอาเข้าใช่ไหม เพราะคนไทยมีน้ำใจ <chuckles> บอกโอ้ คนไทยมีน้ำใจ เพราะว่าตอนขึ้นทางด่วนใช่ไหม ตอนขึ้นทางด่วนอะ แม่เรียวก็เข้าผิดช่องไว้ แล้วมันต้องแบบยูเทิร์นกลับคืนมา คือถ้าเป็นแบบที่ญี่ปุ่นน่ะ มันก็ต้องแบบเดินหน้าแล้วก็ไปหาที่ยูเทิร์น ซึ่งทางด่วนมันต้อง เป็นสิบกิโลใช่ไหม กว่าจะลงได้อะ แต่ว่าแม่ แม่ก็บอกเจ้าหน้าที่ว่าพี่คะ หนู หนูหลงขึ้นมา หนูจะลงกลับไปได้ไหม เขาบอกอ่ะโอเค เดี๋ยวให้แบบรปภมา มา มาปรับรถให้ มาเรียกรถให้ แล้วก็ถอยหลังมาว่า Amazing Thailand มาก คือขึ้นผิดช่องแล้วสามารถลงมาได้ สามารถถอยหลังยูเทิร์นกลับมาได้ บอกคนไทยใจดีมาก
どうちゃん、 elephant show 探してよ。
Thank you very much. Thank you for your support.
വരില്ല. നിങ്ങൾക്ക് ഇവിടെ separate നടക്കണം.
Very good party.
楽しかったおばあちゃん。
うん、すごかったね。
怖い。すごい
<laughs> 怖かったけど。
前でしょ。
うん。
เปียกเลยแม่มาเรียวอยู่ข้างหน้า พายานั่งข้างหน้า
僕も引っかかってきた。
何これ何これ何あなたは名前はชื่ออะไรครับอ่าชื่ออิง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 
怖っ。
怖くないよ。僕もあげたい。
เนาะもっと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 しけもっとしけもっとでしょう、フビー。
お父さん、お父さん、一個あげたよ。これ一個あげた。見てて見てて見てて。
จะให้ยายเลยอันหนึ่งลูกจะให้ยายเลยอันหนึ่ง
みんなに少しずつあげれば。あ、もう取られちゃってる。
君の分も。
あ、また出てきたぞ。入れてきたやつ。
わ、なんかき、ねえねえ、無理やり取ってきた。
ルちゃん、ルちゃん、半分とす、半分とす、半分、半分。
お父さん、無理やり取ってきた。
セム、パパ、
ねえねえ、お父さん、
半分、半分。
お父さん。
食べてないよ。
やだ、やば。ありがとう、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 ありがとう。
じゃな。また来るぞ、ツバ。
なあ。
これこれこれ。
スーパーヒットどうして
やめて。あ、もうやめて。
いや、
わかりました。でも首痛いでしょ。
それじゃ一個ちょうだい。半分に折ってやる。
ちょっと待って、全部。
แม่เห็นเร็วจังมีความสุขกับตัวอัลปาก้านะคะ แม่ก็ใจชื้นขึ้นมานิดนึงค่ะ เพราะว่าเร็วจังเขาผิดหวังที่เขาไม่ได้ถ่ายรูปกับลูกเสือค่ะทุกท่าน ก่อนมาเมืองไทยนะคะ แม่ก็ถามว่ามาเที่ยวซาฟารีเวิลด์เมืองไทยหรือเปล่า แม่ก็เปิด YouTube ให้ดู มันมีถ่ายรูปกับลูกเสือค่ะทุกท่าน เร็วจังก็บอกว่าอยากไปอยากไปถ่ายรูปกับลูกเสือ พอมาถึงซาฟารีนะคะ เร็วจังก็ไม่อยากจะไปไหนเลย เร็วจังก็บ่นแต่ว่าจะไปถ่ายรูปกับลูกเสือนะคะ แต่พอถึงเวลาเข้าจริงๆค่ะทุกท่าน มันต้องเสียเงินนะคะ คือถ่ายรูปกับลูกเสือคนละห้าร้อย ถ้าเกิดว่าเข้าไปในเฟรมสองคนก็ต้องเสีย หนึ่งพัน บาทค่ะทุกท่าน แม่ก็เต็มใจจ่ายนะ เพราะว่าโอ้ครั้งหนึ่งในชีวิตเนาะ แต่พ่อบอกว่ามันแพงเกินไปนะ พ่อก็ให้เร็วจังตัดสินใจเองว่าจะถ่ายไหม พ่อก็บอกว่าเงินห้าร้อยบาทนี่มันคือประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย เยนนะ เรียวจังซื้ออะไรก็ได้นะอะไรเงี้ย ให้เรียวจังตัดสินใจเอง เรียวจังก็ตัดสินใจว่าจะไม่ถ่ายนะคะ แล้วก็วันนี้ก็คือจะร้อนมากๆ คนก็เยอะมากๆค่ะ เด็กอนุบาลนี่คือมากันเรือนหมื่นเลยค่ะ พวกเราก็เลยไม่ค่อยได้ชมอะไรเยอะค่ะทุกท่าน แต่ว่าคนที่จะสนุกที่สุดน่าจะเป็นคุณย่าค่ะ คุณย่าชอบโชว์สตันท์มากๆเลยค่ะ ด้วยความที่คุณย่าชอบดูหนังอยู่แล้วค่ะทุกท่าน พอไปดูโชว์สตันท์คุณย่าก็ชอบมากไม่ละสายตาเลย คือกลัวก็กลัวนะ แต่ว่าก็อยากจะดูค่ะทุกท่าน สรุปวันนี้คุณย่าแฮปปี้มากกว่าหลานอีกค่ะทุกท่าน โอเคค่ะ วันนี้ก็อาจจะคลิปสั้นไปหน่อยนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามคลิปต่อไปค่ะว่าครอบครัวโดจะไปที่ไหนกันต่อนะคะ หลังจากที่เราออกจากซาฟารีนะคะ แล้วก็จะเอารถไปคืนที่สะพานใหม่ แล้วก็จะนั่งรถไฟกลับบ้านกันค่ะ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องแม่บักเลียวด้วยค่ะ มาลุ้นกันว่า พรุ่งนี้นะคะที่เมืองไทยครอบครัวโดเราจะทำอะไรกันบ้าง เพราะว่าเราไม่มีรถใช้แล้วนะคะ เราจะอยู่บ้านทำอะไรกันนะ เดี๋ยวมาลุ้นกันค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ วันนี้ขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ
บี ที เอส เมืองไทย
ครับ
คะ
ไปไหนไปไหน
ไปคูคตค่ะ
อ้าวก็เข้าฝั่งนี้ไปขึ้นลิฟต์
ค่ะ
พูดนะเดี๋ยว
こんな渋谷。
ค่ะ พี่เจ้าหน้าที่ก็แบบ จี พี เอส พี่เจ้าหน้าที่ใจดีมากๆ ขึ้นมาส่งด้วย พาเข้ามาด้วย หาที่นั่งให้ด้วย เราก็ลงจาก บี ที เอส มาแล้วก็เรียกแท็กซี่มาหนึ่งคัน อัดมาเป็นปลากระป๋อง แล้วก็จะไปที่ร้านอาหารที่นัดกับเพื่อนไว้ค่ะ